นางเอกดังตัวท็อปช่วยสองเด้งเหมาอาหารพ่อค้าแม่ค้าแจกประชาชนทานฟรี อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ไม่นิ่งเฉยยื่นมือช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องในวิกฤตโควิด-19 สำหรับนางเอกดังมินพีชญาวัฒนามนตรี ที่ช่วงนี้โควิด-19 ระบาดหนักทำให้งานในวงการต้องเบรก จึงหันมาช่วยสังคม ทั้งทำอาหารแจกเหมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้า เพื่อส่งต่อช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบ อย่างล่าสุดสาวมินก็ได้ยื่นมือช่วยเหลือบรรดาร้านค้าเล็กๆตามข้างถนน โดยการเหมาซื้อแจกจ่ายประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา อยากจะทานก็เข้ามาหยิบทานได้ฟรี โดยสาวมินเปิดเผยว่าเจอป้ายนี้ที่ไหนเข้าไปทานฟรีเลยนะคะ มินมาเหมาร้านพ่อค้าแม่ค้าหลายร้านเป็นกำลังใจให้คนค้าขายค่ะ และอยากจะเป็นกำลังใจให้คนไทยตอนนี้ด้วย ถ้าเจอป้ายนี้เข้าไปทานเลยค่ะ มินขอแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณภาพมินพีชญา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ